วิธีการติดตั้งเครื่องกรองน้ำ กิฟฟารีน เอ็กซ์ตร้านาโน สวมวาล์วน้ำสลับทางเข้ากับหัวก๊อกซิงค์น้ำ แล้วขันเกลียวให้แน่น นำปลายสายอีกด้าน สวมเข้ากับทางน้ำเข้าที่ด้านหลังเครื่อง เปิดวาล์วก๊อกน้ำ แล้วบิดวาล์วน้ำสลับทางให้น้ำเข้าเครื่อง กดปุ่ม Non-Stop Flow และปุ่มกดน้ำดื่มเพื่อทดสอบว่าน้ำไหลหรือไม่ กดปุ่มน้ำดื่มอีกครั้งเพื่อให้น้ำหยุดไหล เสร็จสิ้นขั้นตอนการติดตั้งเครื่องกรองน้ำ กิฟฟารีน เอ็กซ์ตร้านาโน